สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมสวนพันไม้งาม บ้านคุณแหม่มนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาชมต้นไม้มงคลนะคะ โชคเก้าชั้นนะคะ ที่ใหญ่สุดในเมืองสุรินทร์เลยนะคะ ทุกคน ร้านสวนพันไม้งาม คุณแหม่มอยู่ถนนศรีธนามิตรนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ใกล้ๆกับนครชัยแอร์เลยนะคะ ก็จะจำหน่ายพันไม้มงคลเป็นโชคเก้าชั้นนะทุกคนเป็นแหล่งผลิตโชคเก้าชั้น ใหญ่ที่สุดในเมืองสุรินทร์เลยนะคะ ก็ว่าได้นะคะ ก็จะมีหลายอย่างพันธุ์มากมายเลยนะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้เลือกเลยนะคะ เนี่ยด่างชมพูนะคะ วันนี้วันที่ 9 มกราคม 2568 นะคะ ก็ มาเก็บบรรยากาศต้นศักราชปีใหม่นะคะ สวนไม้มงคล สวนไม้งามคุณแหม่มให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ สวยงามนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเนี่ยเมโชคเก้าชั้น ขายดีมากนะคะออเดอร์จองเพียบน้องแหม่มเขาจะ เพาะเองนะคะเรียนเพาะเองด้วยนะคะ ทุกคน นี่อันนี้ก็จะมีตา เนี่ย4,500 บาทนะคะ ต้นนี้นะต้นงามๆอ่ะ อันนี้ 4,500 บาทนะคะ เบอร์ สวยจริงๆนะคะ ก็จะเป็นโชคเก้าชั้นแดงชมพูนะคะ มีคนสวยๆเลยนะทุกคนมีทุกอย่างมีแคคตัสมีโชคเก้าชั้น นะคะ แต่ในร้านจะ เน้นโชคเก้าชั้น มากกว่าเลยนะทุกคนเนาะ นี่เขามีเบอร์มีล็อกอยู่เนาะ6 7 1,000อันนี้ก็1,000นะคะ1,000มีกล้วยด่างมงคลด้วยนะคะ ทุกคนมีกล้วยด่างพันกล้วยด่างนะคะ สนใจสั่งจอง ทาง พันไม้งามคุณแหม่มได้เลยนะคะ ทาง Facebook ได้นะทุกคนก็จะสั่งออนไลน์กันได้เลยนะคะก็เป็นร้านใหญ่นะคะ สวยงามจริงๆนะทุกคนนี่อันเล็กเท่าไหร่คะเนี่ย อันนี้ก็จะราคา 1,500 บาทนะคะ1,900 บาทนะคะ ลดเหลือ1,500เลยค่ะเนี่ยก็จะมีเบอร์อยู่นะทุกคนสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยแอดมินพาชม พันไม้ก่อนนะคะ อยู่หมู่ ตรงข้ามหมู่บ้านไทยสมุทรนะคะทุกคนนครชัยแอร์เนาะติดนครชัยแอร์เลยนะคะ ร้านดังมากเจ้าใหญ่นะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคนเนาะ นี่ก็จะเป็น ขายตามไซส์ขายตามราคานะคะ อันนี้เบอร์มีเบอร์ เขาจะมีเบอร์ไว้นะทุกคนเนาะ2,500 บาทนะคะเนี่ย เบอร์ไว้นะ มี2,000มี4,000ก็คลาสสิกตามความสวยงามนะคะ ทุกคน โชว์เก้าชั้น ใหญ่ที่สุดในเมืองสุรินทร์เลยนะคะ ร้านนี้นะคะ นี่เขาเพาะพันธุ์อันนี้ก็จะเป็นปลีของเขาเนาะ ก็จะเก็บนั่นแหละเมล็ดของโชคไปเพาะ นะคะ เราเคยให้พาชมหลายครั้งนะคะ แต่ว่า ปีใหม่นะ ปี 68 ยังไม่ได้มาเนาะเราเริ่มศักราชปี 68 ก็มา พามาเยี่ยมชม สวนไม้งาม คุณแหม่มนะคะ ถนนศรีธนามิตร เยื้องนครชัยแอร์นะคะ ใกล้ๆนะใกล้นครชัยแอร์เลยนะคะเลยมานิดหนึ่งก็จะเจอแล้วนะคะทุกคน เนี่ย โอ้ มันสำปะหลังด่างก็ยังมีเนาะ มีหมดนะคะ จำหน่ายพันไม้ดินนะคะ ที่จะปลูกนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน เนี่ย ก็จะเป็นการผสมนะคะ ได้อย่างสวยงามเลยนะคะเพื่อนๆสวยงามเลยแวะมานะคะแวะมาได้พันไม้งาม คุณแหม่มนะคะ ถนนศรีธนามิตรอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะคะ เนี่ย บ้านนี้เขาจะเลี้ยงโชคเก้าชั้นนะคะทุกคน โชคเก้าชั้น เนี่ยเราเน้นให้ดูเลยนะคะ ก็มาติดต่อทางร้านได้เลย หรือจะ search ตรง Facebook นะคะ คุณแหม่มพันไม้งามคุณแหม่มนะคะ ได้เลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ราคาก็มีติดป้ายบอกนะคะ1,000เริ่มต้นที่300นะ เนี่ย มีหมดนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ พันไม้สวนใหญ่ ถนนศรีธนามิตรนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีบอนสีก็มีนะคะ เนี่ย ก็มีแต่เราเน้นดู โชคเก้าชั้นนะทุกคนสวยงามสำหรับ คน เลี้ยงโชคนะคะ น้องโชคนะคะ พันไม้มงคลนะคะ นี่อันนี้สวยมากเลยครับเพื่อน1,000เอ้ยอันนี้700 บาทนะ สวยงามมากเลยอันเนี้ย โอเคนะคะทุกคน สวยจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นใหญ่เราก็จะสรุปให้ชมนะคะ มากมายเลยนะคะ สวนไม้งามคุณแหม่ม นี่เป็นแม่พันธุ์หรือเปล่านะคะ เนี่ย ต้นใหญ่ สวยงามจริงๆ นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นดำ ส่วนมากจะเป็นดำแดงนะคะ ดำแดงด่างนะคะ อันนี้ก็เมล็ดนะ เขารอเมล็ดแก่ก็จะเพาะต่อไปนะคะ คนเลี้ยงโชคก็จะรู้นะทุกคน เราก็สามารถเลี้ยงไว้แล้วก็เพาะเองได้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นพันธุ์ใหญ่นะคะ นี่เขาจะเอาเมล็ดของเนี่ยไปเพาะได้นะทุกคนเนี่ย มันก็จะเลาะ สวยงามนะคะทุกคน วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ มาชมพันธุ์ไม้โชคเก้าชั้นนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองสุรินทร์เลยนะคะ ก็จะเป็นแหล่งจำหน่ายในราคาจับต้องได้นะคะทุกคน ถนนศรีธนามิตร ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ตรงข้ามกับนครชัยแอร์นะคะ สวยๆ เลย แล้วก็อีกหลายพันธุ์ไม้นานาพันธุ์เลยนะคะทุกคน ก็เก็บให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะเพลิดเพลินนะคะ กับวิดีโอชมโชคเก้าชั้นในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีมีชัยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ